เก็บที่อยู่ข้างใน heart heart ข้างในหัวใจ วาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวบลัชหัวใจให้ครบทุกสีเลยนะคะ swatch บนหน้าทั้งหมด เก้า สีทาให้ดูทุกสีจะบอกว่าตอนนี้หน้าฉันช้ำแล้วเธอ อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ว่ามารีวิวให้ทุกคนครบทุกสีแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูสีแรกพร้อมคำบรรยาย เสียงพากย์จากไอเลย โชะ
เบอร์แรกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ชื่อ Glitter and Glam ก็ตามชื่อเลยน้องเป็น glitter นะคะ แต่ว่าที่ไอซ์ประทับใจก็คือ glitter เขาว่าแอบมีเกล็ดสะท้อนสีเขียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆ มากๆ เธอแล้วเกล็ดน้องอ่ะใหญ่สะใจถูกใจคนชอบ glitter แบบไอมาก แล้วก็จะบอกเลยว่ามันคุ้มสำหรับคนชอบ glitter นะคะ เพราะว่ามันให้มาใหญ่สะใจก็คือใช้เมื่อไหร่ไม่รู้จะหมดอะเธอ เพราะว่ามันทาไปแล้วโบ้มเต็มหน้าจ้า
มาที่บลัชกันบ้างนะคะ สีแรก Gentle Heart ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆ Gentle ตามชื่อของเขาเลยนะคะ จะเป็นชมพูนมๆ แล้วก็มีมุกสีขาวๆนะคะ ทาลงบนแก้มเนี่ยบอกเลยว่าแก้มออกมานัวๆมาก สีแบบชมพูอ่องต่อง เหมือน feel เราทาบลัชของเกาหลีที่เขาชอบผสมสีขาวเข้ามาเยอะๆนะคะ จะเป็นชมพูพาสเทลแบบนั้นทาแล้วหน้าก็จะดูผ่องดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้นที่สำคัญนะไอชอบตรงที่ประกายมุกเขานี่ไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ พอทาบนแก้มเสร็จก็จะเล่นแสงเบาๆให้ความเป็นธรรมชาตินะคะไอมองว่าสีนี้เนี่ยมีเก็บไว้ดีมากๆเลยเพราะว่าสามารถทาเป็นสีรองพื้นได้นะคะ แล้วก็ทาสีบลัชอื่นทับก็จะยิ่งน่ารักมากขึ้นค่ะ
เบอร์สามนะคะ ใครที่ love highlight love shimmer ต้องจดเบอร์นี้ค่ะ เพราะว่าซื้อบลัชอันนี้เนี่ยเหมือนได้ two in one เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นบลัชที่ shimmer เยอะที่สุดในทุกสีแล้วนะคะที่ swatch มา ทาแล้วแอบนึกถึงนาออกัสซึมนิดนึง แต่ว่าสีมีความ cool tone มากกว่าทุกคนเป็นชมพูกลางๆ ไอมองว่าใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ แล้ว finish ตอนปัดเสร็จทุกคนหน้าพุ่งที่แท้จริงคือปัดตัวเนี้ยไฮไลท์ไม่ต้องเก็บเข้ากรุไปเลย อย่างที่บอกว่าเหมือนได้ two in one จริงๆนะคะ งานผิวที่ออกมาคือลูกรักพระเจ้าสุดๆ และเบอร์ต่อไปนะคะ ใครเป็นสาว cool tone ถ้ารักบลัชสีม่วงให้จดเบอร์นี้เลยค่ะ เบอร์เนี้ยเขาชื่อ Sparkling Club ใช่ไหม แต่ไอเปิดขึ้นมาลองปัดดูแล้ว ไม่ค่อยนึกถึง Sparkling เท่าไหร่ ขอตั้งชื่อน้องใหม่ว่าสีนมเผือกทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นม่วงที่มีความนวลนวลนมนมนะคะ finish บนผิวนะคะ ไอว่าสีเนี้ยน่ารักเลยนะ ให้ผิวที่มันผ่องมากขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลอยเท่าบลัชเกาหลีที่จะอ่อนๆมากๆ เพราะฉะนั้นใครอยากลองใช้บลัชม่วงที่สีโทนอ่อนๆหน่อยนะคะ อันนี้ไอคิดว่าก็น่าจะทาง่ายแล้วก็น่าจะเหมาะกับผิวคนไทยมากๆค่ะ มาถึงเบอร์ ห้า กันแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในโทนของ บลัช สีชมพู แต่ว่าเป็นสีชมพูที่มีความสดใสมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาจะเป็นชมพูนมๆใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นชมพูที่มีความป๊อปขึ้นมา ไอขอนิยามว่าแบบเป็นสีชมพูเหมือนน้ำพันธุ์สีแบบเฮลบูบอย บอกตรงๆว่าสีเนี้ยตอนแรกเปิดมาเป็นสีที่นอกสายตานะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะดูแรงเกินทุกคน แต่ว่าพอปัดเบาๆปุ๊บ น่ารักมาก มันแบบขึ้นแก้มทำให้หน้าเราเนี่ยดูสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูเข้ม ไม่ได้ดูแบบว่าดูจัดจ้านเลย แต่ว่าให้ความสดใส feel ไอดอลสุดๆนะคะ สรุปก็เลยตีคู่มาจากมามืดนะคะ กลายมาเป็น favorite คู่กับเบอร์สองไปเลยค่ะทุกคนสำหรับเบอร์ห้านะคะ Twinkle Twinkle แป๊บเดียวก็มาถึงเบอร์หกแล้วนะคะ ใครว่าที่ผ่านมามันม่วงไม่สะใจ เบอร์นี้ต้องสะใจแล้วทุกคน ชื่อ Official Picks นะคะ สวอชบนมือครั้งแรกนะคะ เห็นแล้วนึกถึงสีแดงบีทรูทประมาณนั้นนะคะ จะเป็นม่วงที่ติดแดงหน่อยๆนะ แล้วสีนี้นี่ขอบอกว่าสีชัดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เคาะๆหรือว่าแตะที่หลังมือก่อนนะคะ เราค่อยลงบนหน้าค่ะ อย่างที่บอกว่านี้เป็นม่วงเจือแดงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวปัดแล้วดูหน้าช้ำนะทุกคน มันก็จะเหมือนแบบแก้มเลือดฝาดดูเขินๆอายๆได้อยู่ ไหนไหนไหนถึงเบอร์เจ็ดแล้วใครรอบลัชสีแดงอยู่บ้างนะคะ สีแดงมาแล้วทุกคนเบอร์ศูนย์เจ็ด Rare Record ก็ไอ้ว่าสีนี้นะคะ เขาทำเป็นสีแดงโทนตรงกลางได้ดีนะ เป็นแดงที่สามารถใช้ได้ทุกสีผิว แล้ว pigment เขาก็โอ้เป็นแดงที่ใสๆนะคะ สามารถแบบทาเข้มหรือทาอ่อนๆก็ได้ finish หลังปัดนะคะ เรียกว่าเป็นบลัช feel เขินของจริงเลยทุกคน สีน่ารักเลยนะ แต่ไอ้แอบเสียดายอยากให้สีนี้มันแบบ shimmer เยอะกว่านี้นิดนึง จะได้เล่นแสงจึ้งๆ เป็นแบบสีทองอะไรอย่างเงี้ย จะปังมาก แดงมาส้มก็มาทุกคนสีส้มมาแล้วนะคะ ชื่อ Once Upon a Time ด้วยความที่ไอไม่ได้เป็นคนที่ชอบสีส้มเลย ก็เลยทิ้งน้องไว้แบบนี้ไม่เคยคิดจะเอาขึ้นมาปัดนะคะ จนมาทำรีวิวปัดขึ้นแก้มปุ๊บฉลองกรี๊ดเลยพวกเธอมันสวยมาก คือสีนะคะจะเป็นส้มนมนมนวลนัวส้มลูกคุณหนู ส้มสไตล์เจ้าสาวที่ช่างแต่งหน้าเขาชอบปัดให้เจ้าสาวกันทุกคนมันแบบละมุนมันลงตัวมันถูกต้อง ตอนนี้ไอวายเจอบลัชสีส้มคู่บุญแหละที่จะหยิบมาปัดได้ทุกวันนะคะ เอาอันนี้เลย ยัดเข้าไปตีคู่กับ Favorite คู่เบอร์สอง คู่เบอร์ห้านะคะ อันนี้ถูกต้องมากอยากให้ทุกคนมีป้ายยาสุดๆ มาถึงสีสุดท้ายแล้วทุกคน สามสีหลังนี่สีไม่ซ้ำเลยนะคะ แล้วก็มาถึงคิวของสีน้ำตาลกันบ้างแล้วใครที่รอสี nude nude อยู่นะคะ มาแล้วน้ำตาลนูดทางแบรนด์บอกว่าอยากให้เป็นน้ำตาลโทน neutral ซึ่งตอนแรกที่สวอชที่หลังมือนะ สีมันออกดูเข้มมากเลยทุกคนดูแบบน่ากลัว แต่ว่าพอปัดลงบนแก้มแล้วเฮ้ยมันมีความพอดิบพอดีเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตมอคค่ามูสที่กำลังอินเทรนด์อยู่ตอนนี้ ก็คือใช้ได้กับทุกสีผิวจริงๆ อย่างที่เขาเคลมนะคะแล้วก็ที่ชอบคือเขาใส่ shimmer มาพอดิบพอดีกลมกล่อมสวยงามปัดขึ้นหน้าแล้วเลิศบอกเลยว่าปิด job คอลเลกชันนี้ได้อย่างสวยงามค่ะ
เรียบร้อยครบเก้าสีกันแล้วทุกคนก็จะมีสีที่ไอชอบเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ห้า เออเบอร์ห้าเบอร์สองเป็นโทนชมพูที่ไอชอบนะ คิดว่าแบบทาสวย ฉันทาสวย แล้วก็จะมีสีมามืด เออที่แบบอยู่นอกสายตา แต่ว่า พอทาปั๊บ เฮ้ย สวยนี่ว่า ก็คือหนึ่งเบอร์สีส้มอะเบอร์สีส้มน่าจะเบอร์เบอร์อะไรอะ เบอร์อะไรขอนึกแป๊บ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ สมองอองสวอชมาหลายชั่วโมงเก้าสีไม่นับ glitter เนาะไม่นับ glitter ที่มาติดตรงตา ไอว่าเป็นคอลเลกชันที่ สีสดใส เออสีสดใสทาแล้วแบบน่ารักน่าหยิกดีอ่ะมันไม่หม่นนะคะ มันสดใสก็เหมาะกับวาเลนไทน์ดี แต่ละสีทาออกมาก็น่ารักทุกสีเลยนะทุกคน แล้วก็คิดว่าค่อนข้างครอบคลุม หลายสีผิวอยู่ แต่ว่าเหมือน cool tone โทนชมพูจะเยอะหน่อยนะคะ ยังไงถ้าใครชอบสีไหนนะคะ และเห็นว่ารีวิวนี้ดี เลิศ ฝากกด ซื้อผ่านตะกร้าของไอนะคะถือว่าได้ค่ะขนมเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าอันนี้ทางแบรนด์ก็ส่งมาให้ไอแบบรีวิวแบบ real ๆ ไม่ได้จ้างเลยนะคะ ก็เป็นความเห็น ตรงๆของไอไอว่ามันก็เป็นอะไรที่ใช้ง่ายแล้วก็ราคาถูกแล้วก็น่ารัก เป็นแบบเออติดไว้มันน่ารักนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์